สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพาเขาโคกเขาป่าหา กลมันเด้อจ้าเด้อไปไปลุ่นไปหยังยายเบิ่ง นี่เด้อจ้ายายสิได้หลายบ่มันมื้อนี้
สวัสดีครับ ไปพี่น้องปะ
กันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ แฟนคลับสุผู้สุคนไปตาทองลุยต่อ ถึงยังเท้า
ยังอยู่ ท่านได้เบิ่งลี่ๆอยู่ จักหากไปทางใด
อืม
โอ้
นั่น นี่พี่น้องหัวมันงามๆใหญ่ๆอยู่เนาะจ้ะเนาะไป กลไปเรื่อย
หาหาก
ๆมา ทองกล หักจ่อย
จืดออกมาพี่น้อง
นี่ปาดหัว อืม
หัวสั่นปุ่มๆพี่น้อง
ปั่นสั่นเลย ปาดสับเอาหมุนมืด
บ่มันจืดออกมามันหากไหม
บรรยากาศ พี่น้อง ผู้ใดนอนนะคุณ ยายเด้ไทยเนบ่ไทยเนได้จ่าเด้อ นี่ คนไปเรื่อยๆ เออ ยกขึ้นมาเท้ายกขึ้นมา
นี่เนาะ
ปาดพี่น้องนี่ งามงามท้องเครือมันเครือใหญ่เด้อพี่น้องนี่ ปาดเครือมังได้หน่อย หาเบิ่ง บรรยากาศนำ
หอมแห้งดี
คนว่าผลได้ได้จ่าเด้อ ยายก็มากลับเจิงอยู่เลยจ้านี่กลับเจิง เนาะพี่น้องเนาะ มากลับเจิง ยายก็บ่ตัดต่อยายก็เฮ็ดเป็นช็อตเป็นช็อตเนาะพี่น้อง ไป
แม่ดึงมาพูด
เออจ้า
พูดนะ
กาบเจิง ตำอิหยัง อำเภอกาบเจิง จังหวัดสุรินทร์ ป๊าด
กันกันยังไงเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
นี่หัวจังสี่เลยแสบดีเนาะพี่น้องเนาะนี่
เออ
เอ้ย
เจ้า
ถมคนละกระถมเนาะพี่น้อง นี่ ถมลงจังสี่จะจะได้กินโดนๆพี่น้องนี่ หักอุ้ย
ขนาด
หักพี่น้องหัก
โอ้ย
<laughs> กด เออ
พี่น้อง
ป๊าดพี่น้อง หัวใหญ่ๆงามๆเลยเนาะเฒ่าเนาะ
ซับหากซับหากใหม่แล้วมันตั้มหัก
ซ้ำหางใหม่นะอุ้ย
หรือมันตั้มหักพี่น้อง
หูนี่สองเครือเลยติเฒ่า
คือเดียว
เครือเดียวมันมีสองติงนะ
บ่มันตั้มหัก
ตี <laughs>
ซับหากใหม่แล้วมันตั้มหัก
เออมันต่ำหางคุณนะ
แต่หัวเดียวนี่แหละพี่น้อง
ป๊าดโอ้ยดังเงาๆงามๆเลยเนาะ
ซับหากใหม่แล้วมันตั้ม
อืม พี่น้องมันเทียนคือมันหอยเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่นี่นั่นตาทองกล เครือใหญ่ใหญ่พี่น้องป๊าด ไง อืม นี่ นี่ ปุ่มปุ่ม
หัวปุ่มปุ่ม
บ่ได้มาหาแต่ คนบ้านเฮาเนาะบ้านเพิ่นก็มากลบ้านเจ้าของเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ อยู่บ้านใดล่ะมาพ้อเพิ่น อยู่บ้านนี้แหละจ้าเพิ่นว่า เสียงเพิ่นว่าอุ้มอิ่มอุ้มอิ่มอยู่ได้หลาย เห็นบ่พี่น้องแต่ตาทองจะไปทางไหนบุ <laughs> ยายออกจากตาทองมากินน้ำอีก ยายหิวน้ำหือ พี่น้องเอ้ยนั่นนั่น
เจ็บเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ ป๊าดพี่น้องอู้เรียบบอกเขาเฮ้ยมีแต่หัวงามๆเลย
โอ้ยตัวนี้ งามเลยตัวนี้พี่น้อง
ทอง
มื้อนี้สิหมู
มื้อนี้ตาทองว่าเมื่อเอแลเลยเว้าผิดเว้าถูก
ไป
คนมันว่าเก็บเลยได้อเฒ่าพุ่น
ทางปาก
ไปลุยต่อ อืมเสียงเศรษฐกิจมาล่ะ คนมัน
คนมันนำกับเศรษฐกิจมากพี่น้อง
เออนี่ งามงาม งามงามอุ้ยหัก หักเครื่องด้วยจ้าเด้อ บ่บ่สุดสับ เอา ใจคนช่วยตาทองกันนะ เออ สับใหม่ถือใหม่เด้อพี่น้อง เออ อืม เบิ่งหัวสิใหญ่บ่ ยายกลเอง เออ นี่พี่น้อง ป๊าดนี่ หัวงามอยู่ พี่น้องหัวงามอยู่นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ ยายกับกลถึงคือกัน <laughs> อะไรเขา นี่
มาถึงเลยยังไม่ทันถึง
มันก็มีหัวหน่อยหัวใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ คนมากดหลายหลายแม่ เป็นสองคันรถเลยพี่น้องป๊าดนี่
ปั้นนั้นยังหักเลยพี่น้อง
หักบ่สุดซ้ำเนาะเจ้า นี่
หัวมันก็ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
อืม มันก็คือเทียนเนาะเฒ่าเนาะ <laughs> นั่นเขาเรียกว่าหัวมันเทียน เอาออกได้บ่ ขาดติ หายทมไปให้มาออกอีกแล้ว พี่น้อง โจกจุด
ปั้นนั้นบ่ทันสุด
ปานบ่ทันชุดอยู่พี่น้อง โจดทนพาโลพาลุด <laughs> ถมลงเท้าเออ นี่
หากไม้หากไม้
มันค่าหักใหม่นะเอาถมลง
ไหนนั่นป้ายมืดล่ะ
ไปมือล่ะเสียมหาซื้อไม้ด้วยเท้า
หัวใหญ่ๆโล
เออ เพื่อมันหลายเนาะเท้าเนาะ
ๆว้า
บ่อึดเลยพุ่น
ว่าจะ
อ๋อมีแต่เครือใหญ่ๆเลย นี่ เต็มอยู่ มีแห้งก้นบ่ละเท้า
อุ้ย หายอันหนึ่ง
เห็นบ่
เห็นดู
อืมดึงขึ้นมาพี่น้อง นั่น นี่ป้า <laughs> ห่อนแห้งบ่
ฮอด
เออพี่น้อง
ขนาดอยู่น้ำพรมได้นี่
อืมขนาดอยู่ในป่าเลยนี่ เออหกกับหก ยังห่อนอยู่ บรรยากาศ ขนาดว่าแดดห่อนเนาะพี่น้องเนาะ มา อืม บ่ได้อืมบ่ได้ บ่ได้ถ่ายมือจุหัวดอกเท้า <laughs> เอาจกขึ้นมานี่พี่น้อง งามๆเลย เพลงบ่ได้เลยติเมื่อย <laughs>
ยิ้มบ่ลงโอ้ยยิ้มบ่ลง
คนเจ้าขี้มูกแตกขี้มูกแตน สู้ เออ
หวานหวานตากลมกลม
สู้สู้เท้า
น้อง
บ่ก็มาสิขี้มูกแตกขี้มูกแตนนี้ มันอยู่ในป่าเขาเอิ่นป่าหยังป่าป่าหยังเท่านี่ นี่ป่าอิหยังนี่ตัวนี้ ตัว อีหยังวะ เขาเอิ่นป่าอิหยังบอก เอ้ยบ่ผิดบ่ถือพี่น้องนี่ป่านี่ ป่ายุค่าล่ะก็กับภาคเมืองขี้ตุน อืมกกขี้ตุนนี่เขาแม่นนั่นนี่กับขี้มูกแตกขี้มูกแตนหมดทุกคนเลยจ้าเด้อเรื่องเขาบุกนี่นี่เขาเอิ่นกกขี้ตุนนี่ นี่ นี่ ว่าแต่ไผแหละ ถ้าได้เขาปากขี้ตุนล่ะ จ้ามอยู่หมดทุกคน
หัวปุ่มปุ่มพี่น้อง
เอ อ
โอ้โห
ใหญ่ๆนี่แบบนี้แหละแซ่บดีเนาะพี่น้องเนาะ ต้องถมจังสี่จะจะได้กินดนๆวนให้ถมในเด้อพี่น้อง
หัวเก่า
หัวเก่ามันนะ เอา
หัวใหม่พี่น้อง
ไอ้นี่หัวเก่าก็มีนี่ตัวนี้หัวใหม่ปาด
กดกด
หักบ่ล่ะอันนี้ชุดบ่ล่ะ
หักป้ายพี่น้อง
โอ้ย
ขนาดมันเลิกเลยนี่
เนาะ
เลิกแห้ง
อืม
ใช่จะอาปากกลางวัง
<laughs> เออ โอ้ยเท้า คอยออกไปกินน้ำก่อนเด้อไปครับ หมู่เขาเด้อคอยออกไปโลดก่อนคอยหิวน้ำคอยน้ำมืด ข่อยหิวน้ำแห้ง น้ำมืดพี่น้องข่อยออกไปก่อนตาทองก่อน ตาทองยังกวนอยู่จะคอยไปสรุปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งตาทองสิได้หลายบ่ น้ำจังได๋เนาะพี่น้องเบิ่งทีละบรรยากาศฮ้อนก็ฮ้อน แดด ออกมาคือกันนะ ฮะ ไผ บ่ขานตอบมาเลย มามา มากะสันอย่าหักโหมหลายเท้า มามาหากินน้ำกินในก่อน อืม ออกมา หมู่ขอนางขาย่ายแซวเลย หากินข้าว เอิ้นตาทองว่าพอมาด้วยตาทองอย่าหักโหมหลายวะ เออ แพ้แล้วนี่พักกันกินข้าวแล้วพักกันกะสิ ไปต่อที่นี่ยายสวยนี่ เออเฒ่าบ่แห้งบ่อยู่ซื่อๆ กับยายดี
เขาก็มีปากเนาะ
เฒ่าเฒ่าก็สู้เนาะเออ
ยกกระตาขึ้นมา
สู้สู้เยี่ยม โอ้ยมันสิสู้ได้บ่
ถุงมืออยู่ไหนใส่ใส่มือไว้นี่ใส่
หื อ พี่น้อง เห็นบ่นี่เจ้าของรถ ออกมากินข้าวได้หลายกว่าหมู่ นี่ ตาทองยังบ่ทันออกมาอยู่กับ เมียเจ้าของรถโอ้ปาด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 พี่น้องมีแต่หัวใหญ่ๆงามๆเฮ็ดหวานกิน เออ งามงามงาม ได้ออกมาแล้วก็ได้หลายอยู่ตาทองยังบ่ทันออกมาอยู่ กินข้าวแล้วตาทองเขาไปอีกยายไปได้เขาไปนำแล้วอืม ไปสิไป เบิ่งเบิ่ง
แล้วแล้วบ่
จุผู้จุคนนึงไปยายสิพาเบิ่งบรรยากาศตาทองยังบ่ทันออกมา เบิ่งเบิ่ง ตาทองบ่ทันออกไปอยู่ นี่ยายไปถ่าอยู่รถบ่เห็นออกไปยายก็มา ให้สิเบิ่งตาทองได้บ่ ปาดพี่น้อง ปาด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 นี่เห็นบ่ นี่ได้บักอย่างหลายๆมีตัวมันใหญ่ๆงามๆด้วยจ้าเด้อนี่ นี่ โอ้ยพี่น้อง อย่าหักโหมหลายเถาไปกิน เขากินน้ำก่อนเถาเอ้ยขอยเอินออกไปคือบอกไป
ยัง
เออ ตายตาย
นั่น
เออนั่นเห็นบ่พี่น้อง
ขาดจ้อย
บ่ชุดซ้ำแล้ววะ
หัก
เออ
แกะหลุด
เออ
ซ้ำนี่ก็เอาแล้วพี่น้อง
เออ <laughs> สู้อีหลีตะทองนี่ สู้สู้เท่าสู้ว่าซั่น เป็นกำลังใจให้เด้อ ขอจิเป็นกำลังใจให้
จ้า จ้า
<laughs> ก็แพทย์ครับจูผู้จูคนเป็นกำลังใจ ฮ้อนก็ฮ้อน วันนั้นก็สู้ เออหมู่เขาออกไปกินข้าวโตเราบ่ออกไปเออ จะมันคุ้มคักเนาะพี่น้อง คันบ่คุ้มก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ อืม
หนาว
อัน
สูดน้อยๆก็หัก
เออยังว่า
เสาะใช่ปะ
มันมันเสาะได้เฒ่า ลิ้นได้เถ่าพ้นลิ้นแล้ว
ผลลิ้นเถอะ
อืม พ้นลิ้นแล้วเถ่าพ้นลิ้นแล้ว
ไปยัง
นี่
อืม
อ้วนดีเนาะ
ปุปุอยู่
โอ้ยยุ่งพ้นลิ้นแล้วยุ่งเขาไม่เท่ายุ่งครบแม่
นะ
เออ อืม พออีกที่เท่า
ยังบ้าอยู่
เออเอาเห็นบ่ เออหัวปุ่มปุ่มมันสิเลยแสบ
แน่
นี่
แน่
เอา
หมดละ
หมดละ พี่น้องเอ้ยกนนำ
เคาะน้ำ
เคาะน้ำ <laughs> เฮ็ดแต่เสียม
เออ
เอาเท่าเอา
เด้อพี่น้อง
เออ
ถึงมาถึงขวดเลยบาดที่นี่
นี่ ปาด ปาดปาดพี่น้อง เออ
ถึงถึงขวดเลย
เออ นี่เห็นบ่
หัวหัว
นี่แหละ
หัวหัว
มามามาพี่น้องมา
เกลืองาม
เอองามนะเฒ่า ไหเฒ่ามีอีกบ่
เก่า
มันตัวอีกตัวเก่า <laughs> โอ้ย
ว่าแต่สิสามหัว
ว่าจะสิสามหัวไปเสียตัวเก่ามัน ป้าป้าหมูเขาเอิ้นแล้วออกไปได้แล้ว
เดี๋ยว
อืม
ย่ามก่อน ย่ามเพื่อนก่อน
เอามาโอ้ย กำลังจะพอคือพี่น้องกำลังจะพอหัวเขาอื่นน่ะ
ปุ่ม
ไปเสาป้าป้าป้า
คือคือได้เนี่ย
เออ งามงาม บอบอถาคนก้อนเท้าพอดื้อไปบ่ทันได้อยู่ ไม่ยังไรเท้าไป หัวทางเลยเดี๋ยวไปในทางเลย เออ ไปเบิ่งไปสรุปในหมู่เพิ่นเนาะเพิ่นสิได้หลายบ่ บุ ปุ่นผู้ทาอยู่ในรถแซวๆล่ะ เขามาเอิ้นตาทองพี่น้อง โอ้ยลม <laughs> เออห่อนแห้ง มันนี่ห่อนแห้งอีหลีเขาปลาจะหกแห้ง เขาปลา ต้นขี้ตูนจ้านอยู่แซะแซะแซะอยู่ ไป อ๋อนี่ได้หลายสุคนอยู่นี่นี่ของยายสวยนี่ได้หลายขัวหมูเลยนี่ของของหัวหน้าคณะได้นี่ ปาดพี่น้องนี่ แต่สุผู้สุคนอยู่ต้นนี้ของยายนี่ ของตาทองยายบ่ได้กวนดอกมีแต่ของตาทองนี่ ได้หลายอยู่เด้อจ้าเด้อ เอาบัดนี้ยายกะสิไปเฮือละยายกะสิจบคลิป มาหา ก้นมันไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยจ้าเด้อช่วยให้เป็นกำลังใจให้ยายมาตลอด ขอบคุณ ถ้ายายผิดพลาดประกันได้ยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจุ๊บๆจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้า บ๊ายบายจุ๊บๆ หัวหน้าคณะเต้นแล้วเด้อพี่น้อง หัวหน้าคณะ <laughs> พวกออกมานี่ได้หลายคือกันเด้อพี่น้อง ของดอง พี่น้องยายออกจากป่ามามาเห็นเห็ดเพิ่น โอ้ย มามาเด้อมาซื้อเอาเด้อนี่ อืมเจ้านี่เห็ดทาน ถงละเท่าไดจ้านี่ถงละเท่าไดนี่ โอ้ยพี่น้องมาเด้อมาเด้อนี่ เออ เห็ดข้างทางเต็มอยู่ บ่ต้องไปบ่ต้องไปหาเมื่อยดอกนี่ถงละห้าสิบบาทนี่ ปาดปาดนี่มีของทุกอย่าง อืม นี่ ทุกอย่าง คุณยายสวย คุณยายสวย อืมบอกผีปวดก็มี มีเมอทุกอย่างเลย เออมีเมอทุกอย่าง
ลอยอยู่บนหลังคาตาก
เจ้าไหนยายสวย จังนั่งอย่างสบาย โอ้ พี่น้องของยายสวย เออยายสวยได้หลายกว่าหมูอีกล่ะ ข้างข้างเด้อจ้านี่ยายสวย ไข่ย่างดีเด้อพี่น้องนี่ โอ้ยมีทุกอย่างเลย จานเสือสี่สิบแซ่บๆด้วยนี่ กล้วยหอมด้วยจ้าเด้อนี่ พี่น้องคนมาซื้อในข้างทาง ยายว่าดอกยายได้พอได้แกงอยู่
ไปให้เขาแม่น่ะนี่
จะแม่นซื้อดีเนาะแม่ค้าก็แม่ค้าใจดีซื้อทั้งแจกทั้งแถม
ไอ้ที่วางเนี่ยเขาซื้อแล้ว
เออ